สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานบ้านนากับป้าแม้งนะคะ วันนี้ป้าแม้งจะพาท่านผู้ชมไปดูหมายนะคะ เมื่อเวลาลูกชายเขามาดักหนูนะคะ เขาจะทำเครื่องหมายไว้นะคะ ว่าเขา เอาอุปกรณ์ดักหนูวางไว้ตรงไหนนะคะ เพื่อที่จะเวลาเขามา เลาะยามนะคะ มายาม ที่เขาดักหนูไว้นะคะ จะได้รู้ว่า เขาดักตรงไหนไว้บ้างนะคะ เราไปดูกันเลย นี่ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ถุงพลาสติกนะคะ เศษถุงพลาสติกนะคะ เขาจะมัดไว้ตรง ต้นหญ้านะคะ เป็นระยะค่ะ ให้รู้นะคะ เวลาเขามา ยามนะคะ มาดูที่ดักหนูของเขานะคะ ว่าได้หนูหรือเปล่านะคะ เขาจะได้รู้นะคะว่าเขาวางไว้ตรงไหนบ้างนะคะ อุปกรณ์ดักหนูค่ะ เห็นไหมคะ เป็นระยะระยะเลยนะคะ เป็นระยะค่ะ ดู เด็กๆนะคะ พี่บิ๊กกับพี่ม่อนนะคะ <laughs> อันม่อนก็ มาดูด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเขาจะเลาะ หนูกับลูกชายเป็นประจำนะคะ เด็กสองตัวนี้นะคะนายพรานนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็คือพี่บิ๊กนะคะ น่าจะเห็น รูหนูหรือรังหนูนะคะ แถวนี้ค่ะ เขามาเป็นประจำนะคะ ไปดูตรงนี้กันค่ะ ไปดูกัน อีกที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ด้านนี้ก็มีนะคะ มีเป็นระยะค่ะ ตรงนู้นนะคะ มีเป็นระยะค่ะ <laughs> ก็เป็นที่ทราบดีอยู่นะคะ ป้าเคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ หนูบ้านนาของป้าแมงเยอะนะคะ ฝั่งนี้อีกค่ะ นะคะ เขาก็จะ ทำหมายไว้นะคะ ตรงไหนที่ มี หนูอยู่นะคะ แล้วก็เป็นหมายของเขานะคะ ของลูกค่ะ ที่เขาทำไว้นะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะท่านผู้ชม ป้าแมงก็พาท่านผู้ชมไปดูหมายดักหนูของนายพรานล่าหนูกันแล้วนะคะ ป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ